สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อให้ข้อคิดเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือแม้กระทั่งจะรับชมเพื่อความบันเทิง รับแต่พลังงานที่คุณฟังแล้วรู้สึกดี เป็นพลังงานบวกไปเท่านั้นนะคะ สิ่งใดที่ไม่ตรงชีวิตคุณ ไม่ตรงจริตคุณ ไม่ถูกใจคุณ ไม่ต้องรับนะคะ เพราะนี่คือคลิปแรนดอมนะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ที่เราจะมาทำแรนดอมกันนะ สถานการณ์รักต่างวัยของคุณ กับใครคนนั้น มันจะเป็นเช่นไรอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่ดูกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักต่างวัยอ่าแรนดอมวันนี้นะ ต่างวัยนะคะ ถามว่าวัยเดียวกันมาดูได้ไหม ดูได้ค่ะแรนดอมไม่ fix นะคะ ดูได้ทุกสถานะนะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะมีสถานะความสัมพันธ์ในรูปแบบใด สมหวังผิดหวัง happy เสียใจโน่นนี่นั่นได้หมด เพราะอย่างที่บอกค่ะแรนดอมคือพลังงานรวมพลังงานสุ่ม อยู่ที่เราอยากจะรับสิ่งไหนแค่ไหนอย่างไรแค่นั้นเอง วันนี้ผู้อ่านใช้ไพ่ deck นี้นะคะ ออกแนวน่ารักนะคะ วันนี้สีชมพูนะ มาในการทำหัวข้อแรนดอม ขอดูพลังงานใครก่อนดี <coughs> คุณหรือว่าคู่กรณีคุณก่อน ดูพลังงานใครก่อนดีคะ เอ่อสถานการณ์รักต่างวัย ขอดูพลังงานของ ของคุณก่อนดีกว่ามาผู้อ่านอยากเปิดพลังงานคุณก่อน ขอดูพลังงานของ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้แรนดอมนี้ก่อนค่ะ มา ขอห้าใบค่ะ โอ้โห The Tower คุณเป็นคนวันอังคารหรือเปล่าคะ คุณเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในด้าน ไม่ดีมานะเนี่ย <laughs> The Tower ใบแรก อันนี้พลังงานคุณก่อนนะ Seven of Cups สถานการณ์รักต่างวัย คุณเป็นชาววันอังคารธาตุน้ำ อีกสามใบค่ะมา <coughs> โอ้ คุณพระ เจ็ดถ้วย แปดถ้วย อืม เดี๋ยวนะคะ สถานการณ์รักต่างวัย คุณเป็นชาวราศีกรกฎหรือเปล่าคะ The Chariot เอ่อ มา Six of Wands คุณเป็นชาวธาตุไฟ อันนี้คือพลังงานคุณก่อนนะ สายอาชีพทำได้หมดนะคะ แต่เด่นนะหนึ่ง รับราชการ ฟิลตำแหน่งคุณเนี่ย เป็นคนใกล้เกษียณแล้วหรือเปล่าคะ สองทำเกี่ยวกับยานยนต์ การเดินทางทุกรูปแบบค่ะ สายการบินก็ได้นะ เรือท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานในตัวคุณนะ ดีลกับต่างชาติด้วยอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจวงการ อ่า ใช้คำว่าวงการดีกว่า วงการก่อสร้างอะทุกรูปแบบอะ ขาย built-in รับจัดสวนอย่างนี้ก็เกี่ยวนะ ขายเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ย ที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ ขายเคมีภัณฑ์อะไร ไม่ใช่เคมีภัณฑ์สิ อะไรอะสีทาบ้านอะไรพวกเนี้ย ที่มันจะต้องใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนอะได้หมดนะ สายอาชีพคุณนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ จริงๆอะบุคลิกคุณอะคุณขึ้นเจ็ดถ้วยเนี่ย ไพ่ใบนี้ค่ะ เจ็ดถ้วย คุณเป็นคนที่มีแต่คนอยากจะมาให้คุณเลือกอะรวมถึงคนคนนี้ด้วยป่ะ เพราะว่าแรนดอมเราวันนี้คือสถานการณ์รักต่างวัยของคุณกับคนคนนี้จะเป็นเช่นไรต่อไป แต่ก่อนหน้าที่คุณจะเลือกนะ คุณเจอเรื่องช็อกมาก่อนนะเนี่ยค่ะ ไพ่ใบแรกในตัวคุณเนี่ย คุณผ่านอะไรหนักๆมาใช่ไหมเนี่ย ในด้านของสิ่งที่คุณคาดไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดอะการสูญเสียอุบัติเหตุอย่างนี้ก็ได้นะคะ ช็อกอะแบบมันมันเซอร์ไพรส์คุณในด้านความรู้สึกมากอะแต่มันเป็นเป็นพลังงานที่แบบว่ามันจบไปแล้วนะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว คุณผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าความรู้สึกอะมันยังมีนะ คุณอาจจะยังมีถ้าถ้าเป็น feel ของขออภัยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกเทมาก่อนเนี่ย คุณก็ถูกเท ถูกเทแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะค่ะ คือคือไม่ได้มีเหตุไม่ได้อะไรเลย อยู่ดีๆ ก็อาจจะคู่ของคุณจะแบบ เอ่อส่งแชทมาสั้นๆ ง่าย ๆ เราจบกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เราเลิกกันนะ อะไรอย่างเงี้ย คือคือคุณงงอะงงในงงอะแล้วพอแชทกลับก็ไม่อ่านโทรไปก็ไม่รับสายไม่คุยไม่เคลียร์อะไรเลยอะคือแบบงงงงจนไม่รู้จะใช้งองูกี่ตัวค่ะ คือมันไม่มีเหตุอะไรอยู่ดีๆ คุณก็โดนเทอย่างเงี้ย เป็น feel อย่างนั้นได้นะ แต่นี่นี่คือสิ่งในอดีตที่คุณเจอมาแล้ว แล้วคุณก็ผ่านมาแล้วนะ แรกๆคุณก็ยังรู้สึกนะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นเจ็ดถ้วยค่ะ คุณมีตัวเลือกอะ ในเมื่อ คนคนนี้ไม่เห็นคุณค่า คุณก็เลือกที่จะมาโฟกัสตัวเอง อันนี้คือคนฉลาดนะ ถูกต้องค่ะ เราต้องหันมาโฟกัสตัวเอง แล้วคุณก็หันหลังให้กับทุกอย่างที่ มันไม่โอเค กับคุณ พลังงานนะเวลาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณ คุณอาจจะมี plan จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศป่ะ เป็นไปได้นะคะ พลังงานในตัวคุณเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับต่างชาตินะ ขอดูพลังงานของ คู่ของคุณคนปัจจุบัน ถูกไหมอ่า เพราะเราบอกว่าสถานการณ์รักต่างวัย ดูซิมันจะต่างวัยแค่ไหน อ่า อาจจะต่างวัยห่างกันหนึ่งปี อ่า ห่างกันปีเดียวกันแต่คนละเดือน อ่า แก่เดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ขอดูพลังงานคู่ของคุณค่ะ มา อันนี้แถวบนคือพลังงานคุณนะ ทีนี้ดูพลังงานคู่คุณ Knight of Pentacles คู่ของคุณทำเกี่ยวกับการเดินทางทุกรูปแบบปะ สายอาชีพนะคะ คุณก็เดินทางแต่คุณ แต่คุณดูมี power กว่านะ คุณเป็น The Chariot ทางนี้แค่อัศวินเหรียญ เอ่อ Knight of Pentacles ถ้าคนนี้ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเดินทางนะ ธุรกิจของคนคนเนี้ยหรือหรือหรือสายงานที่คนคนนี้ทำอยู่ มันเกี่ยวกับการที่แบบจะต้อง คือธุรกิจทุกอย่างมันต้องมีเงินลงทุนมันต้องหมุนเงินอะ แต่คนคนนี้ต้องเดินทางถึงจะได้เงินอะอ่า มันจะออกเป็นเวนั้นนะคะ มา เออเป็นชาวธาตุดิน เป็นชาวธาตุลม อันนี้คือพลังงานคู่กรณีคุณนะ พลังงานของคนที่คุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่นะเวลาเนี้ยขึ้นสามดาบอะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะคะ ขออีกสามใบค่ะ Five of Swords คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ จัดว่าเป็นคนอีโก้สูงนะ เป็นคนที่ชอบเอาชนะนะ แล้ววิธีการที่คนคนนี้จะเอาชนะ ไม่สนอะไม่สนวิธีอะขอให้ให้แค่เอาชนะ ไม่ดีนะคะเอาจริง <laughs> ไม่ดีนะ คือถ้าวิธีมันผิดอะมัน มันน่าภูมิใจเหรอ <laughs> ใช้วิธีผิดๆไม่โอเคนะคะ Eight of Wands คุณกับคนคนนี้รู้จักกันทางสื่อสื่อเอ่อสื่อ สื่อเอ่อสื่อโซเชียลใช่ไหมคะแหมกว่าจะพูดออกขออภัยนะคะ สื่อโซเชียลอะ อยู่ห่างกันคุณเป็น Chariot ทางนู้นเป็นแปดไม้ หรือสายงาน หรือ เพื่อนแนะนำให้รู้จักกัน อะไรอย่างนี้ได้นะคะ คนใกล้ตัวแนะนำให้รู้จักเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ย โอ้โห คุณมีแปดถ้วยทางนี้มีแปดดาบ Eight of Swords คนคนนี้ค่อนข้างคิดมากนะ เป็นคนชอบจมชอบขังตัวเองไว้กับปัญหา อ่ะใช้คำนี้ดีกว่า คือบางทีแค่คนคนเนี้ย หยุดคิดเรื่องที่เครียดอยู่นิดนึงอ่ะ ชีวิตก็จะจะโปร่งจะโล่งแล้ว แต่คนคนนี้เลือกที่จะอยู่กับปัญหา หรือไม่งั้นช่วงนี้คนคนนี้ก็เจอปัญหาหนักรอบด้านนะ แล้วมันแบบมันกระดิกไม่ได้อะ มันทำให้ตัวของคนคนนี้กระดิกไม่ได้เลย สถานการณ์ความรักของคุณ รักต่างวัยของคุณกับคนคนนี้จะเป็นอย่างไร ดูจากหน้าไพ่นะ ผู้อ่านมองนะ พวกคุณน่าจะอายุไล่เลี่ยกัน แต่วุฒิภาวะความคิด การวางแผน การดำเนินชีวิต หรือแม้กระทั่งสายอาชีพคุณเหนือกว่า อ่ะ คุณเหนือกว่า ดูจากไพ่ ผู้ ผู้ ผู้อ่านมองจากหน้าไพ่ของคุณเลย อายุน่าจะไม่ได้ห่างกันมาก ทิ้งห่างกันบวกลบนะ บวกลบนะคะ อืม บวกลบ เอาเดือนหรือเอาปีดี <laughs> เอาปีแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าอายุ คือมันอาจจะเป็นกรณีของคนที่อายุไม่ห่างกันมาก แล้วก็กรณีของคนที่อายุห่างกัน สตาร์ทที่เลขแปด ผู้อ่านให้เลขแปด ไพ่ออกมาตองแปดนะวันเนี้ย แปดถ้วย แปดดาบ แปดไม้ อืม ให้ที่เลขแปดแล้วกัน แต่วันนี้มันมีทุกเลขอะ เลขสาม เลขเจ็ด เลขหก มีหมด แต่ผู้อ่านอยากให้เลขนี้นะคะ มีความรู้สึกแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะ ดูจากหน้าไพ่ละ อืม คนนี้น่าจะเป็นคนใหม่ที่คุณกำลังดูใจกันอยู่ปะ คนคนนี้นะ ผู้อ่านขออ่านพลังงานของของอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ คนคนนี้ก็ผ่านเรื่องช็อกซีนีมามาไม่ต่างจากคุณนะจริง คุณเป็น feel คนโดนเทแบบงงๆใช่ไหม เพราะคุณขึ้น The Tower พลังงานฝั่งเนี่ย ฝั่งคนที่คุณกำลังดูใจอยู่เนี่ย ก็เจ็บมารักซ้อน โดนซ้อน คู่ในอดีตของคนคนนี้ไปดึงพลังงานคนอื่นมาซ้อนอะเนี่ย เจ็บกว่าคุณนะจริง <laughs> คุณว่าคุณเจ็บ แต่ผู้อ่านมองว่าหน้าไพ่ฝั่งเนี่ยเจ็บกว่า feel รักซ้อนอะ ชีช้ำค่ะ ดาบเล่มเดียวนี่มันก็สาหัสสากรรจ์แล้วนี่สามเล่มปักลงมาที่หัวใจของคนคนเดียวอะเจ็บนะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็ไปซ้อน ไปซ้อนคนที่เขามีมีตัวจริงอยู่แล้ว พลังงานนะคะ มันเป็น feel เหมือนคน คนมีประสบการณ์ความรักที่มันไม่โอเคอะแล้วมาเจอกันอะ เออเจอกันทางสายงานแล้วก็โซเชียลนะที่ผู้อ่านบอกนะ อืม คุณต้องทำใจนะ ถ้าคุณจะดีลกับคนคนนี้ด้วยความที่ไพ่ของคนคนนี้ขึ้น Five of Swords นะคะ เนี่ย คุณดีลกับคนที่ค่อนข้างอีโก้อะ คนคนนี้ผิดก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดนะ ผิดก็จะตาแบง ถูลู่ถูกังสีข้างไม่เหลือ ทำได้ทุกอย่างเพื่อเพื่อที่ให้ตัวเอง เพื่อเอาชนะใช้คำนี้ดีกว่า ซึ่งคนคนนี้อาจจะเอานิสัยด้านเนี้ยมาใช้ในด้านของความรู้สึก ความรักมันมันไม่มันเอาชนะมันไม่ใช่นะคะ ถ้าความรักเอาชนะเนี่ยพังทุกคู่นะเอาจริง พังนะ มันต้องใช้ใจนะคะ คนคนสองคนที่จะ เดินไปพร้อมกันอะที่จะก้าวไปข้างหน้าสร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยกัน ถ้าพวกคุณคิดจะเป็นคู่กันนะ คุณต้องทำใจนะ แล้วคุณก็เป็น Chariot เนี่ยโอ้โหคุณก็แข็งนะเอาจริง คุณก็เป็น feel คนแข็งนะ ดาบกับดาบมาปะทะกันมันจะเป็นยังไงอะคะ สถานการณ์พวกคุณจะเป็นอย่างไร ต้องใช้ใจมากๆอะคุณดีลกับคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนคิดมาก ชอบจมอยู่กับปัญหา โอ้โห มันจะเป็น feel หนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าคะ คุณขอให้คุณดูคนคนนี้ดีๆนะ เอาจริงนะ ถ้าพวกคุณเพิ่งรู้จักกันนะ ขอให้มันมีเรื่องของเวลานะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นมากอะอะคือคือต้องยอมรับนะว่าสมัยเนี้ยคนอารมณ์ของคนณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างร้อน ใจร้อน หัวร้อนทำอะไรหุนหันพลันแล่นไม่คิดไตร่ตรองถึงผล เสียที่มันจะตามมาจากการใช้อารมณ์ของตัวเอง เอาแค่แบบว่า พอรู้ว่าตัวเองโมโหแล้วก็ระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่นะ การที่คนเรารู้ว่าตัวเองโมโหแล้วสามารถ control อารมณ์โมโหให้นิ่งให้สงบได้เนี่ยนั่นแหละคือคนเก่ง แต่การที่โมโหแล้วระเบิดออกมาไปทำร้ายคนนั้นคนโน้นคนนี้ ใช้อาวุธต่างๆ นานาอย่างอย่างที่เราเห็นกันตามข่าวอ่ะมันไม่โอเคนะ ในมุมผู้อ่านผู้อ่านเห็นข่าว ผู้อ่านจะเป็นคนที่ดูข่าวตลอดนะคะ เอ่อถามว่าดูเครียดไหมมันคือเรื่องจริงในชีวิตเราอะเราต้องดูนะ เราต้องรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันเป็นอย่างไร คือเราต้องทันอะ เราต้องทัน แต่เรามีวิจารณญาณไงคะเราดูข่าวเพื่อที่จะดูให้เป็นเยี่ยง แต่ไม่ใช่ว่าเอาอย่าง เราจะดูสภาวะอารมณ์ของมนุษย์อะณปัจจุบันคนค่อนข้างหัวร้อนทั้งหญิงทั้งชายทำอะไรไม่คิดอะค่ะ มันมันน่ากลัวนะทำทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอะ คือมันมันคล้ายพลังงาน The Tower เลยอะ คือทำอะไรที่มันเอาอย่างล่าสุดอะที่ใต้อะ ตัดหัวแม่ใช่ไหมคะแล้วแล้วเอาเอาสมองแม่มากินอะเพราะหลอนเนี่ยมันมันเนี่ยคุณดูสิเกิดขึ้นได้ไงมนุษย์นะนี่นี่คือคนนะคะมันไม่ใช่ยุคแบบ เอ่อแบบเถื่อนดิบที่กินเนื้อกันเองอะมันไม่ใช่ยุคนั้นน่ะแต่แต่เดี๋ยวนี้มันมีให้เห็นนะคุณว่ามันช็อกไหมล่ะข่าวประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะแล้วคนคนนี้ทั้งสามดาบทั้งห้าดาบทั้งแปดดาบ ขออนุญาตพูดนะคะ ฟีลของคุณอะมันเหมือนกับว่าคุณอะมีตัวเลือกอะไพ่ของคุณนะขึ้นเจ็ดถ้วยคุณมีตัวเลือกแต่คุณเลือกที่จะ ทำความรู้จักคนคนนี้แสดงว่าคนคนนี้ต้องมีอะไรดีผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นด้านสายงานหรือเปล่าคนคนนี้ทำงานแล้วคุณดูว่าเก่งในเรื่องงานจริงนะคะถ้าเรื่องงานเนี่ยแปดไม้แล้วก็อัศวินเหรียญคนคนนี้เก่งนะในเรื่องงานแต่ ในด้านของอารมณ์และความรู้สึกวุฒิภาวะยังสู้คุณไม่ได้ ดีอย่างเสียอย่าง หน้าที่การงานคนคนนี้ในสายตาคุณคุณอาจจะมองว่ามั่นคงหรือคนคนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นในด้านของการเดินทางหรือการหมุนเงินอย่างเงี้ยได้นะพลังงานอะแล้วคุณมองว่าคนคนนี้ดูแบบว่า เอ่อไม่เป็นลูกน้องใครอย่างนี้หรือเปล่า มันจะต้องมีจุดหนึ่งอะที่คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ดูน่าสนใจไม่งั้นคุณคงไม่สานสัมพันธ์โดยการทำความรู้จัก มันก็เริ่มต้นจากการต้องเป็นฟิลคนคุยก่อนถูกไหมคะเพื่อจะได้เห็นหลายๆด้านของกันและกันเพื่อจะได้ศึกษาเรียนรู้ฉะนั้นขอให้คุณใช้เวลากับคนคนนี้หน่อยนะ คือแรกๆอะค่ะ อะไรอะไรมันก็ ทุ่งลาเวนเดอร์อะ แต่ถ้ามีเวลานะมันคนเรานะมันจะเห็น นิสัยของอีกฝั่งหนึ่งได้ชัดเจน ฉะนั้นมันต้องมีเรื่องของเวลาอย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นเยอะนะคะคุณคุณต้องมองข้อได้เปรียบของคุณคุณมีเจ็ดถ้วยอ่ะคุณเป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าหา แสดงว่าคุณเป็นคนมีทางเลือกไม่ได้บอกว่าคุณเจ้าชู้นะแต่บางเรื่องอย่างเรื่องความรักความรู้สึกเนี่ย คุณต้องรู้สึกว่าคุณรัก อีกฝ่ายหนึ่งจริงๆนะคะคุณค่อยเอาใจลงไปเล่นอะแต่ถ้ามันเป็นแค่ฟีลแบบถูกใจรอบแรกแต่ยังไม่รู้นิสัยบางคนอะปิ๊งกันรอบแรก แต่พอได้ศึกษานิสัยใจคอมันไม่ใช่อ่ะมันอะไรหลายๆอย่างมันเข้ากันไม่ได้มันก็ต้องจบกันถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยอย่ามองแค่อะไรภายนอกบางทีตำแหน่งหน้าที่การงานมันก็เป็นองค์ประกอบจริงจริงแต่ว่าอย่าลืมว่าคนเราถ้าจะเป็นคู่กันเป็นแฟนกันมันจะต้องอยู่ด้วยกันระยะยาว ฉะนั้นคุณต้องรับข้อเสียของของกันและกันได้อ่าเขาก็ต้องรับคุณได้คุณก็ต้องรับเขาได้ ให้แน่ใจให้มั่นใจค่อยตัดสินใจก็ไม่สายนะคะสมัยนี้นะ เอ่อ ขอให้ใช้เวลาเพราะว่าคุณค่อนข้างดีลกับคนที่ คือถ้าคุณเป็นเป็นคู่กับคนคนนี้นะ คุณจะต้องยอมอ่ะผู้อ่านมองถึงคุณจะเหนือกว่านะ แต่ด้วยความที่ฝั่งนี้เป็นห้าดาบไง ห้าดาบ ผิดก็ตะแบงอ่ะอะเอาจริงอ่ะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะไหวไหมล่ะ อันนี้ผู้อ่านพูดตามหน้าไพ่นะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าจะไปยุให้พวกคุณ เออ มีคู่อยู่แล้วมาฟังแล้วเฮ้ยเลิกกับแฟนไม่ใช่นะ ฟัง แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะ อยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิตนะ ถ้าคู่ของคุณไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย คุณอย่า อย่าฟังคลิปนี้อินแล้วไปเลิกกับคู่ของคุณไม่ใช่นะ ตามความเป็นจริงในชีวิตนะคะ คือพูดตามหน้าไพ่อะ คุณจะต้องยอมในเรื่องของอารมณ์ของคนคนนี้ feel feel เหมือนกับว่าคุณได้แฟนหรือคุณได้ เอาจริงนะ คือแบบยังไงเดียเหมือนเหมือนอย่างที่พูดไปอะค่ะ วุฒิภาวะคุณน่ะเหนือกว่า เหนือกว่าเยอะ เหนือกว่ามาก อารมณ์อะไรใดๆอะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอะ ถ้าพวกคุณอายุไล่เลี่ยกันไม่ได้ห่างกันมากนะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นจะเป็นพลังงานของเด็กอะ เด็กไม่โตอะค่ะ มันเหมือนคุณจะต้องไปคอยโอ๋เด็กคนนึงอะ ถ้าเวลางอนกันอะ ทั้งๆที่คุณไม่ผิดเงี้ย คุณว่าคุณจะโอเคไหมล่ะ ขอดู สถานการณ์ในอนาคตต่อไปดีกว่ามา แต่ถ้าพวกคุณทำความรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คุณก็มีความรู้สึกว่าโอเคนะ คนคนนี้ก็พยายามปรับปรุงอยู่ ไม่เป็นไรคุณให้โอกาสก็ไม่เป็นไรนะคะ มันอยู่ที่คุณนะ มันคือชีวิตคุณนะ คุณให้โอกาสคนคนนี้ได้นะคะ ให้ได้นะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ให้มันมีเรื่องของเวลาเดี๋ยวมันจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น ขอดูสถานการณ์ต่อไปอีกห้าใบค่ะ ระหว่างคุณกับใครคนนี้ สถานการณ์ของพวกคุณนะ รักต่างวัยของพวกคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป The Temperance เอ ยังไงเดี๋ยวนะคะ The Temperance จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายถ่ายเทเหรอ ทำไมมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น พวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ใบต่อไป เปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรอะคะ ขออนุญาตจัดหน้าไพ่นิดนึงนะคะ โอ้ Ace of Pentacles เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเหรอ พวกคุณจะสร้างฐานะร่วมกันเหรอคะ จะทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ป่ะ ไปต่อสิคะ โอ้ ขออภัยค่ะ <laughs> The Star ขออภัยนะคะ The Star เอ่อ เดี๋ยวนะ ต้องปิดนะคะ ต้องปิดนะ เพราะมันเป็นกฎชุมชน เอามุมนี้ไม่ดี เดี๋ยวต้องวางไพ่ The Star มา เอ๊ยยังไง The Star นี่คือไพ่คนโสดนะคะ เอ๊ะ อีกสองใบค่ะ โอ้คุณพระ Queen of Wands เปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินการงานเหรอ จะมีใครได้ตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นแต่ต้องเหนื่อย โอ้ พลังงานเก้าไม้ เออสถานการณ์พวกคุณอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของการเงิน ความมั่นคงระหว่างคุณกับคู่ของคุณ ถ้าบางเคสพวกคุณคิดจะลงทุนธุรกิจร่วมกัน ดูดีๆนะคะ ในเรื่องสัญญาอย่าอย่าตกลงกันปากเปล่านะ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครนะ ห้ามหันกันมาไม่รู้กี่คู่ต่อกี่คู่แล้วนะคะ ปัญหาเรื่องเงินทั้งนั้นนะ รักกันดีพอมีเรื่องเงินเข้ามานี่เป็นอริกันทันทีเลยเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ให้ทำสัญญานะ อย่าใช้คำพูดลมปาก อยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิตนะคะคำว่าธุรกิจไม่เข้าใครออกใครนะ ยิ่งสมัยนี้ด้วยนะคะ เอ่อแต่พอพวกคุณ คือเอาจริงนะไพ่ใบปิดมันขึ้นเก้าไม้อะพวกคุณสถานการณ์ตามหน้าไพ่เลยอะพวกคุณจะมีเหตุ ผู้อ่านมองว่าพวกคุณอาจจะได้คบกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะ แต่มันจะมีเหตุทำให้คนคนหนึ่งอ่ะ ใครคนหนึ่งอ่ะอะไม่คุณก็อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ ฉันจะอยาก ฉันอยากจะโฟกัสแค่ชีวิตตัวเองคนเดียว ฉันไม่อยากมีคู่แล้ว ถ้ามันจะออกมารูปแบบนี้ ฉันขอเลือกที่จะอยู่โสดๆ เป็น The Star อย่างนี้ดีกว่า มาลุยกับงาน มา มาใส่กับงานให้มันเต็มที่ มา action กับงานดีกว่า เพื่อความก้าวหน้าของตัวเอง ถึงจะเหงาบ้าง เพราะไพ่ใบปิดขึ้นเก้าไม้ ถึงจะต้องแบกความรู้สึกที่มันเดียวดายอยู่คนเดียว แต่ดีกว่า ถ้ามีคู่แล้วเป็นภาระไม่เอา ผู้อ่านมองว่าเป็นคุณ เป็นคุณ สถานการณ์เอาง่ายๆ The Temperance พวกคุณน่าจะไปต่อกันได้อีกสักระยะหนึ่ง แล้วมันจะมีประเด็นเรื่องงานกับเงินเข้ามา เป็นประเด็นทำให้คนนึงมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะมีคู่ เพราะมีมีคู่ทีไรมีแต่ปัญหา ฉะนั้น ลุยงานไปทุ่มเทกับงาน ณ เวลานี้ชีวิตเราเหมาะที่จะ action เรื่องงาน ผู้อ่านมองว่าเป็นคุณ อันนี้พูดตามไพ่ที่ขึ้นนะคะ พูดตามไพ่ที่ขึ้นนะ <laughs> คือบางทีนะคะ บางเคสบางท่านเนี่ยก็เหมาะที่จะอยู่โสดๆไพ่ The Star เนี่ยมันคือไพ่ที่อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วดี ดีกว่าการมีคู่ งานดีเงินมา ปัญหาน้อยลงมีบ้างอ่ะในเรื่องเหงาไม่มีเพื่อนกินข้าว ไม่มีเพื่อนดูหนัง ไม่มีเพื่อนไปช้อปปิ้ง อะไรอย่างเงี้ย แค่ประมาณนี้แค่นั้น แต่ถ้าเราไม่ค่อยโฟกัสจุดนั้น แล้วเราเอาเวลาไปไปให้เรื่องงาน หรือเอาเวลาไปทำในสิ่งที่เราชอบเป็นการส่วนตัว หางานอดิเรกให้ตัวเองทำก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะลืมไปเลยว่าไอ้การไม่มี คุณจะเข้าใจเลยว่าไอ้การไม่มีคู่เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ เอ่อ หาคำตอบในชีวิตให้ตัวเองได้แล้วว่าฉันอยากจะอยู่แบบโสดๆของฉันดีกว่า ฉันไม่รีบ ฉันไม่เร่งอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาอย่างเงี้ย เอาเวลามามา action เรื่องงานดีกว่า action เรื่องคนรอบตัวฉันดีกว่า action ตัวฉันเองดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง random นี้พลังงานหน้าไพ่ก็ออกมาใน way นี้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ คลิปหน้า random หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ